คุณผู้ชมเอาจริงเงินช่วยเหลือจากช่อง8เนี่ยลงไปสู่พื้นที่ที่ประสบภัยพร้อมกับข้าวของด้วยเรายังแพ็คกันต่อเนื่องด้านล่างช่อง8นะคะแล้วยอดเงินบริจาคของทุกท่านที่อยากจะช่วยเหลือคนประสบภัยไม่ว่าจะพื้นที่ไหนก็ตามนะทั้งหมดตอนนี้ 51,193,396 บาทเราจะบอกตัวเลขทุกๆวันอยู่แบบนี้นะคะพื้นที่ก็นอกจากเชียงรายอย่างที่เราเห็นกันเชียงใหม่ลำปางหนองคายหรือว่าพื้นที่น่านหรือใดๆก็แล้วแต่ก็ยังคงส่งมอบความช่วยเหลือทยอยไปทุกๆพื้นที่แม้ว่าเช้านี้เราจะไม่ได้รายงานข่าวในบางพื้นที่นะคะแต่จะเห็นว่าทีมงานนี่คือพนักงาน RS นะคะ
อืม
ต้องแบบทำงานเสร็จก็ต้องลงไปแพ็คของ
ใช่
แล้วก็มีหน่วยงานข้างนอกด้วยเข้ามานะคะเป็นจิตอาสาช่วยเหลือกันด้วย
อืม
ถุงยังชีพก็จะไปถึงทุกจุดนะคะไม่ได้ร้องขอเราก็เข้าไปหรือใครจะร้องขออะไรติดต่อมาเราจะนำของที่ท่านต้องการไปส่งมอบให้เพราะว่าเป็นน้ำใจจากคนดูทางบ้านจริงๆที่มอบเงินสนับสนุนกันเข้ามาเลขที่บัญชีนะ
ใช่
128-3-08929-8 บัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะชื่อบัญชีคือช่อง8ปันน้ำใจนะคะ
ครับ